สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เงินเทวดาปีที่สิบเอ็ดงวดวันที่สองพฤษภาคม ให้เลขวิ่งบนสองชุดสามตัว สองสี่หนึ่ง สี่แปดสาม ห้าสองแปด หกห้าศูนย์ ห้าแปดเก้า ชุดสองตัว สี่หนึ่ง สี่สอง สองหนึ่ง ล่างให้วิ่งสี่เลขชุดสองตัวล่าง สามสี่ เก้าสี่ สี่ศูนย์ เลขชุดสองตัวกันบนล่าง สองแปด ห้าสาม แปดเก้า เก้าเจ็ด แปดสาม ในงวดวันที่สิบหกเมษายนเลขชุดสองตัวบนแปดห้าเข้าสองตัวล่าง อาจารย์โกยบ้านไร่งวดวันที่สองพฤษภาคม ให้เลขเด่นบนสามเจ็ด เลขชุดสองตัว สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามแปด สามเจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด เลขชุดสามตัว หกสามศูนย์ หกสามหนึ่ง หกสามแปด ล่างให้เด่นหนึ่งกับสี่เลขชุดสองตัวล่าง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่เจ็ด สี่เก้า ในงวดวันที่สิบหกเมษายน เลขชุดสองตัวบนเจ็ดสองเข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบนสองเจ็ด ญ้ออินเตอร์พารวยงวดวันที่สองพฤษภาคม ให้เลขเด่นบนสองหกเลขชุดสามตัว หกสองห้า หกสองหก หกสองเก้า ห้าสองเก้า เลขชุดสองตัว สองหก สองเก้า สองห้า หกเก้า ล่างให้เด่นสามกับแปด เลขชุดสองตัวล่าง แปดสาม แปดหก แปดสอง แปดเก้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ